ใครเคยโดนเกรียนใครเคยโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครที่กำลังหา ไอ ดี RoV เล่น แต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกให้สำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกม ไอ ดี RoV ปลอดภัยแน่นอนครับไม่มีโกงผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน เริ่มต้นเพียง ไอ ดี ละ สามสิบ บาทเท่านั้น ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เพียบ ใครที่เบื่อ ไอ ดี ตัวเอง อยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อแอดมินต้น ที พี เซเว่น และรับเงินได้ทันที สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ใครที่ปวดหัวกับชาลอตอยู่ ผมได้เจอตัว main ที่สามารถชาลอตนะครับ สามารถชนะชาลอตได้โดยที่ง่ายๆเลยนะครับ คือถ้าถามว่า เอ้ยพี่ทำไมช่วงนี้พี่เป็นอะไรกับชาลอตทำไมต้องแก้ทางอะไรมันนักหนา ผมเจอมันค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นตานี้เขาเปิด First Pick อ่า ไม่ใช่ First Pick Off Lane นะครับ เป็นตัวนี้ ผมแก้ด้วยลิโป้และผม test มาสิบกว่าตาแล้วนะครับผม
ข้าไม่รู้จักความขมขื่นจากการพ่ายแพ้
rune item พลังแฝง เดี๋ยวเราไปเจอเกมได้เลยครับ โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วก็ผมเคยลงฉีไป ถามว่าฉีมันสู้กับชาลอตได้ไหม มันก็โหค่อนข้างกินกันยากอยู่นะถ้าแบบว่า
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร
เงินค่อนข้างเสมอกันอะไรเงี้ยเงินเท่าๆกันก็
ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
บางทีเล่น safe safe เอากันแทบไม่ลงนะครับ เออ ถ้าฝั่งไหนเกมนับไปเลยนะครับ มันก็จะชนะ แต่ว่าตอนนี้ครับ เราออกซอสมาก่อนเลย ออกดาบซอสนะครับ อ่า พลังความโจมตีปกติเราจะออกรองเท้า เพื่อมาเดินไวในเลนอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เรา trade กับชาลอตไปเลยนะ แล้วก็
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออาณาเขต
rune ทั้งหมดนะครับ rune ผมใส่เป็นเจาะรอยเนี่ยสลิโป้
ต่อสู้ของข้า
ผมจะไม่เน้น
จะต้อง
ความเร็วในการโจมตีนะครับ ดู trade ครับ สู้เลย สู้ครับ แต่จริงเลเวลสี่เนี่ยจะการันตีความชนะจากลิโป้นะครับ เลเวลสี่เลย ซึ่งตอนที่อัพ patch มาใหม่อ่ะ ผมได้รีวิวว่าผมชอบลิโป้ patch เก่ามากกว่า เพราะว่ามันเด้งเลือดได้ทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องรอเลือด low หรือว่าใน patch เนี้ยที่มันต้องรอเลือดต่ำแล้วมันจะ heal แรงนะครับ ถ้ามันเลือดเยอะลิโป้จะ heal อ่าได้นิดเดียวนะ แต่เราสู้กับชาลอตใช่ไหม แล้วก็ยังไม่ต้องกด ulti พอเลือดเรา low นะครับเรากด ulti เลยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงกัน น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง ไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
มาดิ
Enemy.
สู้ดิ
ของเรา
สู้ครับ
โจมตี
สู้ครับ นี่
รวมตัว
คือต้องบอกอย่างนี้ ผมอะคิดมาตั้งนานแล้วเชี่ยพระพูดมาถามเพื่อนนะเชี่ยตัวตัวเชี่ยอะไรวะที่แบบว่ากูจะสามารถทนกับชาลอตได้และ รับเลนจาก assassin ที่มา gank เราได้ ตัวนี้แม่งโคตรตอบโจทย์นะครับ
แค่นั้นเอง
ผมได้ลองทั้ง ตัวอะไรนะ อ้อย ถ้ามันเป็นสามตัวที่มันเป็นอ้อยคีร่านาคอสไอ้สามตัวนี้ผมเจอค่อนข้างบ่อยนะครับ และผมเจอชาลอตบ่อย
ช่วยดูป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่คือคำตอบของผมในคลิปนี้ครับ ที่เหลือก็มาดูการเล่นกันเลยครับ
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร
ประมาณนี่สู้เลยเราก็ต้องกดนี่ ติเทสนี่ถอยนะครับ แต่พอเราไม่มี ulti ก็ ไม่ต้องสู้ก็ได้นะ แล้วก็จะเล่น safe safe ไปนะครับ พอมี ulti ปุ๊บห้าวเลย เดี๋ยวมา late game อ่ะเราจะมีทั้ง ไอ้กลางเกมกลางเกมเราจะมีทั้งอ่าลองคีรูท ออมนี่อาร์มนะครับแล้วก็
ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้น
ดิมินิเชอร์อันนี้แล้วแต่เลยเพื่อนๆจะออกดิมินิเชอร์ก็ได้หรือว่าจะออกมาเป็นล็อกชิลก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมไม่ชอบ ชอบดาบถึกมากกว่าดิมินิเชอร์นะ
หลีกไป
อ่าแต่ว่าพวก assassin มันก็จะหนีเราค่อนข้างที่จะไวเนาะฆ่าจริงๆฆ่าไม่ค่อยได้หรอกครับ
ต้องมีความ
ยกเว้นนาคอสมีปลาฟ้าเท่านั้นเลย
ของเราถูกโจมตี
สู้ยังไงก็ชนะครับไม่ไม่ต้องแบบว่าคิดเยอะเลยไม่ต้องแบบโอ้โหฉีผักเข้าไปนี่ กด ulti ยังไงก็ชนะนะครับ อืม ulti โอ้โหโอ้โหมาแก๊งว่า ใจเย็นๆแล้วเพื่อนเรามาไงแล้วเพื่อนเรามาแล้วไงมามาปิดหลัง ให้เพื่อนจัดการเลยครับ
An enemy has been defeated.
<laughs> แม่
ของเรา
เพื่อนนายมาเติมเพื่อนเราก็มาเติมเหมือนกัน
Ally has been
อันนี้เสมอกันนะ
An enemy has been defeated.
โอเคประมาณนี้ ก็
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ใช้ฐานตรงนี้ warp ก็ได้นะครับ แล้วอีลินโอ้โห อ๋ออีลินเลนกลาง
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้น
ก็ว่าทำไมสู้แวนได้
น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
อีลินเลนกลางครับ ก็จะตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมี skin นะเพื่อนๆก็จะเอาคอนเทนต์ดีๆมาให้แล้วกันนะครับ
An ally has been defeated.
ข้า ต้องการคู่ปรับที่
An
ในช่องผมก็จะมีแบบว่า เอาตัวฮามา offlane บ้างนะครับแล้วก็จริงจังบ้างนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะ มาชิ้นแรกครับลองกินุส ก็เสียงขึ้นจมูกอีกแล้ว
วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้อง
สู้ครับนี่ผมสู้แบบตรงๆเลยนะ
ของเราถูกโจมตี
หนึ่งหนึ่งในเลนเนี่ยยังไงก็ไม่แพ้นะครับลิโป้
Ally has been defeated.
ผมการันตีเลยโอ้โหเทสมาแบบ
Has been
สิบกว่าตาแล้วอะ
แยกพระสุธา
แยกพระสุธา ชึบ ชึบเดี๋ยวนี้มีพลาสติกตีไกลนะครับก็ งานเข้าว่ะ โอ้โหได้ได้งานเข้าเลยแม่ง มาบ่อยจังวะแล้วเราก็เซตเป็น off lane ต่อนะครับผม มันก็จะเจอแบบ offlane แบบ ป่าเขามาแก๊งเราค่อนข้างบ่อยเนี่ยมันก็น่ารำคาญนะครับ
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร
ยกว่ะสวยครับ
คอยปกป้องนาง
เวทเลยครับผมแก๊งกูนักเวทครับ ให้พวก carry ไปนะครับถ้าเป็น buff เองนะ แบบว่าเอลซูอะไรอย่างงี้อีรินอะไรอย่างงี้นะครับ ให้ตัว carry ยิงไกลเลย
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย การต่อสู้ของข้า จะต้องมีความ
โอเคเรา แต่ว่าก็ว่าเถอะป้อมแตกไปสองสองด้านเลยนะครับ ด้านล่างกับด้านบน เดี๋ยวเราต้องเอาป้อมคืนก่อนนะครับ ไม่ก็
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ
อืม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
ต้องรอให้เขาแบบว่าโผล่ คือเราไม่มั่นใจไงว่าเขาจะมาเมื่อไหร่อนาคตเราก็สู้ได้อยู่แล้วชาลอตแต่ว่าเลือดเราจะโลประมาณไหน
An enemy has been defeated.
สวยครับ เข้ากันนึกว่าแบบ รู้จักกันมาสิบปี สู้ครับ สู้ครับ
โจมตี
สู้ครับ
นาครอส
สู้ครับ
Your tower has
สู้ครับเฮียอ้าวเชี่ยแล้วอ้าว
You have been defeated.
แม่งเอ้ยกูโดนปล่อยซึม อ้าวแล้วด้านนี้โอ้โหเดินมาเป็นพอกับ วินดีเซลเลยเดินมาเป็นเพื่อนเลยอะนี่คือ family อ้าวเรียบร้อยครับผม ultimate โดนซูมเข้าไป โอเคผมได้ออมนิอาร์มเรียบร้อยแล้วนะครับ ชาลอตออกตัดเลือดก็สู้เราไม่ได้นะครับผม
วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
เจอชาลอตที่ออกตัดเลือดกับผมแล้วนะครับมันสู้ไม่ได้เหมือนกัน
Your team has destroyed a tower.
ชาลอตมันมันบาง เพราะเห็นนี้ชาลอตบางอยู่นะครับ
แค่นั้น
อืมถ้าไปออกตัดเลือดแล้วเขาไม่ออกที่ไม่เชื่อตัวเขาจะบางเลยเนี่ย
ถูกโจมตี
Destroyed.
ปึ๊บเก็บแตกก่อนปึ๊บปึ๊บ เล่นสุดหรือเปล่าหรือเล่นสุดหรือเปล่าไม่ดีกว่าครับสายเข้า
หลีกไป
วันนี้ถ้านาคอสก็น่าน่าจะเริ่ม split แล้วนะครับ split lane แยกเริ่มแยกดันเลนละ แล้วก็ แล้วแต่เลยแต่ผมก็จะขึ้นเป็นไกอาร์ standard เข้ามานะครับ อันนี้แล้วแต่บิวเลยขอสักหนึ่งไอ item อะที่แบบว่า เอาไว้กันตัวเองนะครับ ตาย แบบว่าเขาสุดแบบว่าโนส่ง อือหือ ดู อะไรอะชาชาลงชาลอต เมื่อกี้แก๊กไม่ แก๊กไม่ดึงไว้ที่ตายเลยกว่านี้นะ การันตีเพื่อนๆผมบอกเลยว่าการันตีเพื่อนแล้วเล่นง่ายด้วยครับฉีไม่ต้องมันไม่ต้องเป็นเหมือนฉีอะฉีผมรู้สึกว่า มันต้องใช้ skill play เยอะหน่อยนะครับสำหรับฉีเนาะมันต้องดักตัวนี้นะไม่มี flicker นะครับมันต้องเล่นดักหญ้าเลยอันนี้เดินเข้าไปแบบตรงๆเลย
พุ่มไม้ด้วย
พูดกันภาษาเพื่อนเลยเดินแบบโง่ๆเดินเข้าไปอะ
ป้องอาณาจักร
ชึบชัดโชนะครับ เลือด low กด ulti สวน
Dark Slayer
เท่านั้นเลย หนึ่งหนึ่งในเลนนะถ้าแบบใน fight ก็ว่ากันอีกทีครับ เหลือจังหวะนี้ต้องปิดละ หรือต้องมาปิดแล้วนะจ๊ะ ฮึบขึ้น
วีรบุรุษงั้นเหรอ
ไปข้างล่างนั่นแหละจ้า
ข้าเพียงไม่ต้องการ
เรียบร้อยครับ
เท่านั้นเอง
หลังจากออมยามก็หา item สักอันหนึ่ง นะครับกันเวทก็ได้กันกายภาพก็ได้แต่ผมเลือกออกเป็นกายอานะเกมนี้ สุดานสุดาตัว เฮ้ยอะไร หืม แล้วแรงมากครับดู ไม่ใช่เล่นๆนะออกออกแค่ออมนิอาร์มกับลองกิรุสนะครับออกแค่สองชิ้นนี้ก็พอแต่อยากได้แรงขึ้นก็ดาบแดงครับ ตัดฟ้านาคอสไปเลยครับ
เยี่ยม
ตอนนี้ไม่ใช่แบบว่า ตัวแบบ คอมมานดง commander นะครับอันนี้หกสิบเก้าดาวแล้วนะครับ
ถอย
นี่มา test ให้เพื่อนๆดูเลย
ช่วยดู เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเคเพื่อนเคลียร์ขวาครับ
หลีกไป
เคลียร์ creep เลน Dark ที
โอ้โหแวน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 โอ้ยแรงกว่านะเนี่ย
An enemy has been defeated.
แวนแรงมากครับ รอตัน อ่า รอตันให้เพื่อนเลย ทำเป็นหลบแต่ว่า นี่ไง เราต้องล้วง carry ก่อนใน fight แล้วเราค่อยว่ากันชาลอต เราค่อยว่ากัน อื
A tower. Your team has destroyed a tower.
แล้วถามว่าพี่แล้วลิโป้เนี่ยต้องออกตัดเลือดสู้กับชาลอตไหมนะครับไม่จำเป็นเลย ผม test มาไม่ไม่ได้ออกตัดเลือดเลยยังไงก็สู้ได้นะครับ
Destroyed a tower.
late game แบบของตันนะยังไงก็สู้ได้ครับ
ถอย
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมถึงชนะเออแต่มันเจอแล้วนะครับ อ่าอันนี้ให้เพื่อนไป
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
เหมือนเดิมลิโป้เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนกับ patch เก่าแค่ แค่มันมีตีไกลขึ้นให้มัน
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อน
มี texture ในการเล่นมากขึ้นนะครับโห texture นี่
การต่อสู้ของข้า
เชเค
จะต้องมีความหมาย
ทำเป็นภาษาอังกฤษแช่มแลม <laughs>
กำลังไป
สิบสองนาทีโอ้นึกว่าสิบสี่นาทีตาเขตาบอดเอ้ยตาโบเลยเนี่ย
ข้า ต้องการคู่ปรับที่คู่ควร
ไปหาตังค์เพิ่มก่อนนะครับตอนนี้ ฟาร์มไหนได้ก็ฟาร์มครับเลเวลสิบสี่เรา เราสิบห้าแล้วดีกว่า
มังกร
เรามาเก็บ shutdown ไว้ได้ครับ เอาไอ้เพื่อ dragon กันหน่อยครับตรงนี้
ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้น
ไปกันต่อที่ทอยครับผมโดนเจ้า ลิเลน่าโป๊กแรงนะครับก็เลยต้องออกทอยใหม่ชิ้นหนึ่ง แล้วก็จริงๆถ้าใครแบบว่า โดน stun บ่อยโดนดึงโดนโดนนู่นโดนนี่โดนซีซีเยอะก็เปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีซีได้นะครับผมแค่กด ulti ล้างเออผมแค่อยากกด ulti ล้างเท่านั้นเลยผมก็เลยไม่ได้ออกรองเท้ากันซีซีมานะครับ
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไร การต่อสู้ของข้า จะต้องมีความหมาย
ล้าง แรงจังวะ <laughs> ตัวอะไรมันปาดผมว่าโคตรแรงเลย โอเคเหลือป้อมบนอีกป้อมหนึ่งนะครับแล้วก็ cooldown ulti เราเร็วมากนะครับในตอน late game นี่เร็วมากนะครับ โอ้โหโดนลุมโดนลุมสามโดนลุมสามแม่ โดนลุมนี้ก็ต้องถอยกันหน่อยครับ แรงมากนะลิโป้แผ่นนี้ไม่ใช่เบาๆเหมือนแผ่นก่อนนะครับแรงมากนะครับ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ฟลอเรนติโนโดนนี่แบบยังเจ็บเลยอะ
กำลังไปช่วย
โอเค น่าจะต้องรอ God Slayer เกิดนะครับ แล้วก็พอถึง God Slayer เกิดใช่ไหม มันจะเป็นเลนที่ off lane เนี่ยต้องมาทำเลนเพื่อดันเลนเพื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะเจอกับชาร์ลอตซึ่งหนึ่งหนึ่งมันชนะเว้ย เราได้เคลียร์ก่อนแน่นอนนะครับ แต่ว่าต้องระวัง หวังฝั่งเขามาแก๊ง
Enemy has been defeated.
สวยไหมเฟรน เอาละ กูมาแล้วเพื่อน
Enemy has been defeated.
อื้อหือนาคอสจะต้องหนี แล้วอะไรกับตุ๊กตาตอมแต้มตัวนี้ นาคอสจะก็ต้องหนี
ใครยังอยากโดนอีกไหม
ปึ๊บดิบิเชอร์ เชอร์โอ้โหมาครับ
Double kill.
นี่เห็นไหมกดตอนเลือดโลอ่ะมันจะเด้งแรงมากนะครับ การันตี การันตี ชนะแน่นอน คือปวดหัวมาตั้งแต่แบบว่าชาร์ลอตแม่ง buff อ่ะ เหมือนแบบเชี่ยตัวเฮียอะไรดีวะที่แบบสู้กับแม่งได้นะครับนี่เลย จะได้แบบแพ้มาผมบอกว่า เพื่อนๆบอกว่าเอ้ยพี่ทำไมผมแพ้นะครับมันอยู่ที่เกมเกมตามทีมด้วยอะไรด้วยนะครับแต่ว่า เท่าที่ test มาสิบกว่าตาเลยนะครับ ไม่แพ้ชาร์ลอตแม้สักตาหนึ่งไม่แพ้เลยนะครับอืม ก็โอ้โหแทงไปสี่สิบอะประมาณนี้แล้วกันถ้าใครได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยถ้าผมเจออะไรอีกเดี๋ยวผมจะมา บอกเพื่อนๆแล้วกันนะครับผมก็วันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ